มาก กำไรข้อมือกำไรข้อมือ หินแท้ปลุกเสกจากสารพัดที่ ร่ำรวยเงินทองเปิดโชคเปิดลาภสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อะไรอ่ะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกูฟังคำพูดนะ กูฟังแล้วกูฮามาก ทำพิธีแล้วดีใจมากที่มีลูกศิษย์เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง กูฟังแล้วกูแบบลูกศิษย์ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะทำพิธี อ่ะพวกมึงไปทำพิธีกันให้หมดกูจะดูว่าพวกมึงจะทำพวกมึงเนี่ยจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยวิธีการขาย เนี่ยวิธีการหลอก เนี่ยวิธีการที่ทำให้พวกมึงเนี่ยไปจ่ายเงินจ่ายทองทำพิธีกรรมกับซื้อเครื่องรางของขลัง ไอ้พิธีที่มึงไปทำน่ะถูก ฟรีเขาทำให้มึงฟรี แต่ไอ้เครื่องรางของขลังที่เขาสร้างคอนเทนต์เป็นกระแสให้มึงหลงเชื่อและสุดท้ายเขาก็เอามาขายมึงเนี่ยมึงโดนหลอกเรียบร้อยแล้ว ก่อนมึงจะโดนหลอกมึงอย่ามาพูดกันว่าเขาทำพิธีฟรีเขาไม่ได้เก็บตังค์แล้วมึงน่ะซื้อเครื่องรางของขลังเขาไปแล้วกี่บาท อาจารย์ญาณทิพย์เขาไม่ได้เก็บตังค์เลยสักบาทหนึ่งทุกอย่างฟรีหมด และอีคางหมู 3,000 มึงว่าไง คางหมู 3,000 ว่าไง คางหมูเดี๋ยวกูจะไปดูที่เขียงหมูกูจะเอาคางหมูมาทำบ้างเดี๋ยวกูจะดูว่าคางหมูอ่ะ เดี๋ยวกูจะมาจานยันบ้างกูจะดูที่จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนคางหมู กรามหมูหรือคางหมูวะกรามหมู กรามหมูหัน มันเอาของฟรีมาลวงของเสียตังค์มึง มึงยังไม่รู้ตัวเลยมันทำทุกอย่างให้มึงฟรีหมดสุดท้ายมึงก็ต้องจ่ายตังค่าเครื่องรางของขลัง ก็ในเมื่อมึงหลงเขาแล้วมึงได้ปลื้มเขาแล้ว มึงเห็นว่าเขาศักดิ์สิทธิ์แล้วทีนี้เวลาเขาขายอะไรที่เป็นเครื่องรางของขลัง ที่พูดว่าดีว่าเฮงว่ารวยว่าประสบความสำเร็จว่าแก้ดวงป้องกันเวทมนต์คุณไสย ทีนี้มึงก็เชื่อหมดมึงก็ซื้อหมด เพราะอะไร ก็เขาสร้างเรื่องฟรีมาให้มึงก่อนแล้วเขาสร้างความเชื่อมาให้มึงหมดแล้ว สุดท้ายมึงก็ไปโง่เสียตังค์แล้วมึงจะมาบอกว่าฟรีได้ยังไงไอ้ของที่เขาทำพิธีให้มึงฟรีเนี่ยเขาก็มาหวังผลจากการขายของให้มึงนี่แหละ กูตลก เขียนยงเขียนยันกันบ้านกันเรือนกันผีกันสาง ไร้สาระ ยันไม่มีจริงจ้ะยันเดียวที่มีจริงคือยันโครมก็ให้นี่ เนี่ยมีจริงจ้ะ ถ้าผัวถ้าเมียมึงเห็นว่ามึงเนี่ยปัญญาอ่อนผัวมึงเห็นว่ามึงปัญญาอ่อนไปหมดเงินหมดทองอะซื้อกาหมูคางหมูมาบูชาแล้วคิดว่าจะรวยมึงจะโดนผัวมึงยันโครมก็ให้ นั่นแหละยันเดียวที่มึงควรได้รับคือยันโครมจ้ะ ไม่ใช่ยันปลุกเสกเลขยัน ไม่ใช่ยันกันผีกันสางยันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเรียกเงินเรียกทองยันโครมจะเหมาะกับมึง เพราะไม่ตื่น ไม่ฉลาด สันดาน โคตรเพ้อเจ้อเลย กูละงงว่าคนไทยมันไปเชื่ออยู่กับของปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระกันแบบนี้อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ได้ยังไงกูงง ไปเชื่ออะไรกันได้มากมายมหาศาลขนาดนั้น ไปหลงอยู่กับความหลงผิดเห็นผิด กับเครื่องรางของขลังเพ้อเจ้อแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ กูไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นได้ขนาดนั้น กูงง คุณนึกว่าฝนตก น้ำมันค้างอยู่ใบไผ่ ไม่ไปโหนกระแสพี่หนุ่มทำเรื่องหมอเจนเขาไม่ได้เชิญกู เอาไว้เขาเชิญกูก่อนเดี๋ยวกูจะไป ช่วงนี้กูว่างกูไปได้เอาไว้เขาเชิญกูก่อนเดี๋ยวจะไปให้ ผมเขียนยันรักษาคนแต่ไม่เคยเรียกค่าใช้จ่ายใดๆมันไม่มีหรอกมึงเองก็หลงผิด มึงก็คิดว่าเขียนยันรักษาคนได้แต่ความเป็นจริงมันรักษาไม่ได้ เหมือนวิธีการกูอะกูคิดเองอะกูมีของหนึ่งอัน ของกูสามารถรักษาคนได้ตี9 ทีโรคมึงจะหาย หายกูไม่เก็บตังค์ฟรี หายแล้ว ถ้ามึงฟุกหายกูได้ชื่อไหม กูได้ชื่อยิ่งหายเยอะกูได้ชื่อไหมได้ชื่อแต่จริงๆหายเพราะกูตีค้องไหม ไม่ใช่หายเพราะมึงไปกินยาไปรักษาโรคไปดูแลตัวเอง มันไม่มีหรอกเขียนยารักษาโรคปัญญาอ่อน รักษาได้จริงครับตอแหล รักษาได้จริงไหมมาหากูที่บ้านกูจะจ้างมึง มึงบอกไม่เก็บตังค์ใช่ไหมกูจะจ่ายมึงเคสละ30,000กูเซ็นสัญญากับมึงตรงนี้เลย กูใช้สัจจะความจริงกูให้สัจจะวาจากับมึงหายได้กูให้มึงเคสละ30,000กูจะจ่ายตังค์มึงกูมีลูกศิษย์เป็นมะเร็งเยอะมากมาเขียนยันรักษามะเร็งให้ลูกศิษย์กู ลูกศิษย์กูหลายคนเป็นมะเร็งมาเขียนยันรักษามาได้หาย ถ้าหายได้กูให้เคสละ30,000รักษาหายครับนี่เราไม่ต้องพูดเยอะมาหากูกูจะจ้างมึง มึงพูดก็พูดได้เพราะมึงเป็นคนพูด มึงเป็นคนทำมึงก็ต้องโอ้อวดสรรพคุณมึงว่าหาย มาหากูที่บ้านถ้ามึงเก่งจริง มาเขียนยันให้กู ถ้าไม่หายกูจะยันโครมมึงก็ให้ มานี่มานี่ จากมึงเขียนยันรักษาโรคแล้วหายกูจะยันโครมมึงถ้ารักษาแล้วไม่หาย มึงกล้าหรือเปล่ามาท้ากับกู รักษาคนโดนของปัญญาอ่อน มึงพูดว่าอะไร รักษาโรค คนโดนของเรียกว่าโรคเหรอ แม่ ก็โถนี่น่าจะตีเข้าไปให้นะ ปากไม่มีหูรูด พูดไปเรื่อย อันนั้นเขาเรียกว่าศาสตร์ปัญญาอ่อน อีคนที่มาหามึงก็ปัญญาอ่อนคิดว่าตัวเองโดนของอีคนเขียนยันรักษาโรคก็เรียกว่าปัญญาอ่อนเพราะคิดว่าไอ้นั่นเป็นโรค ปัญญาอ่อนเจอกับปัญญาอ่อนอีคนปัญญาอ่อนมาอุ้ยกับอีคนปัญญาอ่อนรักษาอุ้ยต่างคนต่างอุ้ยก็เลยอีคนปัญญาอ่อนบอกว่าป่วยก็เลยโดนของอุ้ยหาย อีคนรักษาอุ้ยหายจริงเหรออุ้ยตายแล้วฉันวิเศษจริงๆยันฉันศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาคนป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บจากการโดนของให้หายได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนปัญญาอ่อนเจอกับคนปัญญาอ่อน เหมือนหมอรักษาคนบ้า คนป่วยคิดว่าตัวเองเป็นหมอก็เลยไปรักษาคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลบ้าอีกคนหนึ่ง อีคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลบ้าก็เข้าใจว่าตัวเองป่วยอีหมอที่เป็นคนป่วยในโรงพยาบาลก็คิดว่าตัวเองเป็นหมอต่างคนต่างรักษากันหมอบอกหายแล้วนะ หมอที่เป็นคนบ้าบอกหายแล้วนะอีคนป่วยที่เป็นคนบ้าก็บอกอ๋อหายจริงๆด้วยดีขึ้นกว่าเดิมเลย คนบ้าเจอกับคนบ้า กูก็ไม่แปลกใจบ้ากับบ้ามาเจอกันก็เลยคิดว่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บ สงสารมึงว่ะมึงก็ควรจะไปโรงพยาบาลบ้านะ ไปเขียนในโรงพยาบาลน่าจะเหมาะกว่ามีคนให้มึงรักษาเยอะเลยคนในนั้นโดนของเยอะ หลายคนก็คิดว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลบ้าไปส่งโรงพยาบาลบ้าคิดว่าโดนของนั่นนะมึงควรไปเขียนยารักษาเขานะ เพราะคนในโรงพยาบาลบ้าส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าโดนของกันเท่านั้นแหละ มึงช่วยไปเขียนให้เขาหน่อยคนในโรงพยาบาลบ้าจะได้น้อยลงหมอจะได้เหนื่อยน้อยลง ไปกูแนะนำไปซะ ไปอยู่กับยานทิพย์ก็ได้ที่นี่ไม่มียานทิพย์ที่นี่มีแต่ยานตรงเตง กูแนะนำยานทิพย์นะจ๊ะ แนะนำยานทิพย์ที่นี่ไม่มียานทิพย์มีแต่ยานตรงเตง พาไปเขียนยันกับมันเพราะมันก็เขียนยันเหมือนกัน หาหมอแนะนำ สุขภาพจิตเริ่มไม่ค่อยดีแล้วกูว่า เขียนยันรักษาโรค อีเลี่ยงเดินเรื่องโดนของมันเรื่องปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ มึงก็เชื่อว่าเขาโดนของจริงๆ เพ้อเจ้อ ลายยันโครมเขาให้ เปรี้ยง ยันโครมยันโครม เอารถ ambulance มารับใครล่ะ มาเรียกว่าอกุศล การที่มึงเขียนยันแล้วคิดว่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ มันเป็นความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิด แทนที่เขา ขาดเขาเบาปัญญามา มึงจะพูดให้เขาเกิดปัญญามึงกลับไปทำให้เขาหลงไหลได้ปลื้มในเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ของมึงที่ทำให้คนหลับไหล มึงกำลังสร้างโมหะให้คนมึงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามึงกำลังทำลายตัวเองอยู่ การที่มึงสอนผิดพูดผิด แล้วลากคนไปสู่ความเห็นผิด มึงกำลังสร้างเหตุแห่งการลงต่ำของตัวเองมึงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมึงกลับมาบอกว่าสิ่งที่มึงทำเรียกว่าดี กลับไปพิจารณาตัวเองใหม่นะ ถ้ามึงจะคิดว่าแบบนั้นดีก็แล้วแต่มึง กูเตือนมึงแล้วกูชี้โทษมึงแล้วถ้ามึงจะไม่ฟังก็เรื่องของมึง ช่วยได้ไม่ได้ให้หลง ก็การที่มึงช่วยได้เนี่ยเรียกว่าหลง มึงคิดว่ายันสามารถทำอะไรช่วยเหลือคนให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาได้มึงกำลังเอายันมาเป็นวัตถุเหตุ ทั้งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรบันดาลแต่มึงกำลังเอายันไปบันดาลกรรม กูสอนมึงแล้วนะมึงจะฟังหรือไม่ฟังก็เรื่องของมึง แล้วแต่มึงจัดการตัวมึงเองเพราะวิบากกรรมเป็นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู ถ้ากูสอนแล้วมึงไม่ฟัง มึงอยากจะทำต่อไปก็ตามนั้นกูบังคับมึงไม่ได้ รับโทษรับภัยของตัวมึงไปเอง ไม่เกี่ยวกับทางนิพพาน แต่มึงกำลังพาคนไปนรกด้วย ของมีจริงไหมไม่มีจริง เวทมนต์คุณไสยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรพวกนี้ พวกของเขิงขังอะไรเวทมนต์คุณไสยเพ้อเจ้อทั้งนั้น คิดเองเออเอง ว่าเวทมนต์คุณไสยเหล่านี้ไม่ใช่ทางนิพพานใครๆก็ทำได้ เข้าใจผิดอย่างมาก มันไม่ใช่แค่ไม่ใช่ทางนิพพานมันไปนิพพานไม่ได้แล้วมันจะลากไปสู่นรกด้วย เพราะมันเป็นความเห็นผิด ใครไม่เจอมาตัดสินใจได้ยังไงมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เคยเจอ กูเคยเป็นหมอดูมาก่อน กูเคยเป็นหมอผีเขียนยันเขียนหูมาก่อนมึงอีกกูจะบอกให้ มึงอย่ามาพูดว่ากูไม่รู้ กูทำพิธีกรรมมามากกว่ามึงอีกลูกศิษย์กูก็มีมากกว่ามึง ความปัญญาอ่อนที่มึงเคยเจอมาน่ะกูเนี่ยปัญญาอ่อนมาก่อนมึงอีก มันเป็นความเห็นผิด ถ้ามันเป็นความเห็นถูกต้องทำไมกูไม่ทำต่อล่ะ ก็กูเลิกทำเพราะมันเป็นความเห็นผิด มันไปคนละทางกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่งั้นกูจะมานั่งสอนให้คนเลิกงมงายทำไมล่ะ จะช่วยคนรอดมากี่คนมึงอย่ามาตอแหลว่ามึงช่วยคนรอด ถ้ามึงจะเอาคนรอดแบบความเห็นผิดกูเนี่ยทำมามากกว่ามึงเยอะ แม้กูจะมีตังค์ละสมัยหมอดูอ่ะ เพราะกูช่วยคนรอดนี่แหละเข้าเลยเงินมาเอาเงินมาประเคนให้กู ธุรกิจรอดกูก็ทำ ขายที่ดินกูก็ทำ มึงอย่ามาพูด อย่ามาเก่งกูเก่งกว่ามึงเยอะ หลักความดีหาอะไรหลักความปัญญาอ่อนนะสิ เพ้อเจ้อคิดเอง ว่ามึงเก่งเป็นคนทำให้เขาแต่ความเป็นจริงมันเป็นวิบากกรรมของเขาเขารอดก็เพราะตัวเขาเอง เขาดีก็เพราะตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับมึงเลย ยันมึงไม่ได้มีผลหาอะไรกับใครเลย ไม่เกี่ยวกับคิดเงินหรือไม่คิดเงินแต่มึงกำลังหลงผิดคิดว่ามึงช่วยคนอื่นได้ แต่ความเป็นจริงมึงไม่ได้ช่วยใครได้เลยเขาช่วยตัวเขาเอง มึงก็มโนเพ้อพบคิดว่าตัวเองช่วยได้ เพ้อเจ้อ คิดเองทั้งนั้น มโนเพ้อพบหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองดีตัวเองเด่นเขียนยันช่วยเหลือคนได้ พอกูเหนื่อยจะพูดขี้เกียจพูด รำคาญ มึงจะไปไหนก็ไปไป ไม่ต้องมาคุยกับกูกูรำคาญเสียเวลา จำเป็นต้องเชื่อคุณก็เรื่องของมึงไงกูไม่ได้มึงเชื่อกู ไม่เชื่อก็ออกไปไม่ต้องมานั่งฟังกูมึงจะมานั่งพูดทำหาอะไรล่ะ ใส่หัวกระบาลออกไป ไม่เชื่อกูแต่มานั่งฟังกูอยู่ได้ อีนี่ก็ปัญญาอ่อน นี่แหละคนตื่นทำนี่แหละกูทำไมล่ะ นี่แหละตื่นไหมล่ะ เวลากูด่ามึงหลับลงไหมล่ะ หลับไม่ลงหลับไม่ลงก็ตื่นไง ใส่หัวกระบาลออกไปเลยไม่ต้องมาวุ่นวายกับกูออกไป มึงนะควรจะไปอยู่กับยานทิพย์นะ ยานทิพย์นี่คือยานอวกาศนะ ยานทิพย์ยานที่ไม่มีจริง ยานมโน ไปจ้าไป ออกไปซะไปอยู่ด้วยกันไปอยู่แก๊งเดียวกันนะแก๊งมึงกับแก๊งมันกันนะ แก๊งยานแก๊งหลงตัวเอง ทาเดียวศรัทธายันโครม ยันอื่นกูไม่นับถือปัญญาอ่อน ยันเดียวที่กูนับถือคือยันโครมจ้ายันโครมก็ให้ กูชอบ หงายท้องดีอาลิงถือลูกท้อ ไว้กับอาจารย์ได้ไหมครับมาฝากไว้ทำหาอะไร กูไม่รับหรอกฝากดวงเอาเงินมาให้กูเนี่ยกูรับฝากกูเอาดวงกูไม่เอาเสียเวลา ไร้สาระ ดวงแดงเดิงอะไรเพอเจอร์เท่านั้น ดวงหลักร้อยฝากดวงหลักร้อย อีสันดานอีกบาทเดียวหลักพัน แหมฝากดวงหลักร้อยกูงงมากเลยคนก็ไปเชื่อฝากดวงหลักร้อยราคาเท่าไหร่อาจารย์999 บาท หลักร้อยแบบใด บาทเดียวหลักพันไอ้สันดานแหมฝากดวงหลักร้อย นี่ไปอยู่กับยันโครมเลยจ้า เนี่ยอันเนี้ยสมควรกับการโดนยันโครมก็ให้ ควรยันโครมมากๆเลยหลักร้อยอีกบาทเดียวหลักพัน ก็โง่ปัญญาอ่อนไปฝากดวงกับมัน เนี่ยควรจะยันโครม กูบอกเลย ยันโครมเหมาะสุด ไม่มีอะไรเหมาะกว่ายันโครมอีกแล้ว โอ้ยตาย ฝากดวงหลักร้อย อีกบาทเดียวหลักพัน999 บาทตาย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 คนเชื่อในกูไม่กูแบบกูงงใครเอาดวงตัวเองไปฝากไว้ในหลอดแก้วนี่มึงฝากดวงหรือฝากอสุจิเนี่ย ฮะ ฝากไว้ในหลอดแก้ว นี่ประดุดฝากอะไรนะฝากลูกเขาเรียกอะไรฝากมดลูกเขาเรียกว่าฝากอะไรวะ เขาเรียกอะไรทำกิฟต์อะมึง เอาไว้ในหลอดแก้วเอาดวงไว้ในหลอดแก้ว กูนึกว่าไข่ผสมกับอสุจิ อยู่ในหลอดแก้วสันดาน กูว่าไม่ใช่มวลสารหรอกมวลน้ำ ไม่ใช่มวลสาร มวลน้ำ กูเห็นแล้วกูขำ ทำอย่างกับฝากครรภ์ ทำกิฟต์ เหมือนจะมีลูก กูงง ฝากดวงไว้ในหลอดแก้วกูเกิดมาไม่เคยเจอ หมอดูอ่ะมึงกูจะบอกให้เทคนิคมันนะ มันจะสร้างวิธี ทำให้มึงน่ะเชื่อ ด้วยวิธีการที่มึงไม่เคยผ่านพบมาก่อนในโลกนี้ อะไรก็ตามที่คนอื่นไม่ทำอ่ะมึงมันจะทำ เมื่อมันทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าพิธีแบบเนี้ยใครก็ทำไม่ได้ ใช่ก็มันมีตังทำไงมึงมันรวย มันก็เอาไปทำ พอเวลามันทำแรกๆมันก็ลงทุน ตาหลังมันก็คืนทุนเพราะอะไรมึงเชื่อ มึงปัญญาอ่อนไปเชื่อมัน อีกหน่อยมึงจ่ายตังค์มันจากเมื่อก่อนมันเสียมันขาดทุนปัจจุบันมันก็คืนทุนอนาคตได้กำไร เรียงตามลำดับเลยมันเป็นวิธีการลงทุน แรกๆขาดทุนตาหลังคืนทุนตาหลังกำไร มึงดูเกมการตลาดมันไม่ออกหรอกกูนี่ดูออกเพราะกูเป็นมาก่อน นั่นแหละลักษณะของผู้วิเศษ แรกๆเขาต้องลงทุนให้มึงเชื่อ จะเสียเท่าไหร่จะยอมเท่าไหร่ทุ่มทุนสร้าง ให้มึงเชื่อให้มึงยอมทุกอย่างเพราะอะไรเขาทำทุกอย่างเพื่อให้มึงเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มในความสวยงามในความวิจิตรพิสดารในความใหญ่โต ยอมจ่ายเงินทุกบาท ตะหลังมามึงก็เริ่มซื้อของเขาเขาก็เริ่มคืนทุน ตะหลังมายิ่งจัดพิธียิ่งมีพิธีกรรมขายของยิ่งขายของเครื่องรางของขลังเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้ตังค์ได้ตังค์จากคืนทุนก็ตะหลังก็กลายเป็นได้กำไร เมื่อได้กำไรก็เอากำไรไปเสวยสุข เอากำไรไปใช้ชีวิตเอากำไรไปทำพิธีต่อยอดต่อฐานจนได้เงินทองเข้ามา มันเป็นวิธีการหลอก เอาความเชื่อเพ้อเจ้อของมึง เอามาเป็นเหตุแห่งความร่ำรวยเงินทองของตนเอง แล้วการเป็นอาจารย์พิธีกรรมเหล่านี้มันดี คนเชื่อคนโง่มันเยอะ จ่ายก็จ่ายเยอะจ่ายแพง ซื้อน้ำพริกกูเนี่ยต่อแล้วต่ออีก แต่ทำพิธีกรรม999 บาท กูจ่ายไม่ต่อสักบาท น้ำพริกกู2กระปุก500 กรัมแดกได้เป็นเดือน ต่อตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบต่อตั้งแต่ชาติที่แล้วยันชาตินี้ถัดไปยันชาติหน้าก็ยังไม่เลิกต่อหาว่าสินค้าแพง แต่ฝากดวงไปประเทศอินเดียไว้ในหลอดแก้ว ประดุจทำกิฟต์999 บาทอีกบาทเดียวหลักพันแต่บอกว่าหลักร้อยยอมจ่ายไม่ต่อสักคำ ไม่ต่อสักคำ999 บาทไม่ได้หาอะไรสักบาท เสียตังฟรี ไม่มีอะไรได้กลับคืนมา มึงก็ยอมจ่ายนั่นแหละค่าโง่ มึงโดนมันหลอกขนาดนี้ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำ มันมีเหรอฝากดวงแล้วดีขึ้นใครพิสูจน์ได้ ดีแต่เชื่อเอาแต่ซื้อน้ำพริกกูนี่พิสูจน์ได้ว่าอร่อยจริงแค่มึงตักเข้าปากแดกก็อร่อยแล้ว ทำไมจะพิสูจน์ไม่ได้ก็ของมันอร่อย สิ่งที่กูพูดไม่เกินความจริงเลยไม่โฆษณาเกินจริงทุกอย่างอยู่ในความจริง กูจะบอกให้ นาทีนี้ต้องปักตะกร้าแล้ว ปักตะกร้าเลยกูจะขายของ ไม่ต้องมาฝากดวงกับกูนะจ๊ะถ้าจะฝากให้ฝากท้อง ปักตะกร้าเลยกูจะฝากท้องแล้ว ปักตะกร้าแอดมิน กูไม่รับฝากดวงนะจ๊ะแต่กูรับฝากท้อง ฝากท้องนะจ๊ะไม่ใช่ขาดฝากไม่ใช่ฝากครรภ์ ถ้าฝากครรภ์เดี๋ยวก็ต้องฝากในหลอดแก้วอีกกูไม่มีปัญญาลงทุนหลอดแก้วกูเงินน้อยกูไม่รวยแบบเขา เร็วๆฝากท้องได้ฝากท้องไว้กับน้ำพริกกู ฝากท้องไว้กับหมูทอดกู ฝากท้องไว้กับผลไม้อบแห้งกูอันนี้กูรับฝาก ไม่ต้องมารับฝากดวงจ้า เพอเจอร์รับฝากดวงไม่ได้หาอะไร นี่ฝากน้ำพริกกูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากผลไม้อบแห้งกูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ นี่กูรับฝาก ฝากเลยฝากด้วยน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทู ปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมรับประทานในตะกร้านี่ ฝากด้วยจ้าไม่ต้องมาฝากดวงจ้า ฝากของอร่อยอร่อยไว้ในตะกร้าจ้าทุกคน ของอร่อยอร่อยจ้า ฝากไว้ในตะกร้าด้วยจ้าแล้ว กดตะกร้าจ้ากดตะกร้าซื้อสินค้าในตะกร้าฉันด้วยจ้า รับฝากจ้ารับฝาก แก้วไหมใช่แก้วหรือเปล่า มา ดูสิจริงๆกูก็ไม่ต้องไปเองก็ได้กูก็ลืมว่าให้ฝากมา อาจารย์ลืมว่าจริงๆน่าจะ เดี๋ยวให้มันฝากมาดีกว่า เบสเดี๋ยวเบสตัด แก้วมาให้อาจารย์หน่อย เอาแก้วตัวจริงแบบที่มีเชือกมาให้อาจารย์10 อัน แล้วก็เอาแบบที่ไม่มีเชือกมาให้อาจารย์อย่างละ10 อัน มันจะมีทั้งหมด2ลายนะเบส แล้วฝากมากับรถขนของเลยจ้ะอาจารย์จะได้ไม่ต้องวิ่งไปเอง เร็วซื้อของในตะกร้าจ้ะทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดแห้งมะม่วงแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า ฮะคูปอง 25% เหรอ เฮ้ยทุกคนมีคูปอง 25% ในตะกร้าเร็วกดเลย จริงปะเนี่ย มีจริงป่ะคูปอง 25% มูลนิธิไปกรมปกครองแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยอนุโมทนาด้วยไม่มี อีคนที่ชอบพูดอ่ะเดี๋ยวกูจะเป้วมึงนะกูเห็นมึงหลายรอบอะนะอีเรื่องพูดคูปองแต่ไม่มีจริงในสันดาน หลายรอบแล้วมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ามึงทำอีกครั้งเดียวนะกูจะเป้วมึงถาวร หลายรอบแล้วปั่นเก่งเหลือเกินอีสันดาน เร็วจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า ทุกคนอย่าลืมกดของในตะกร้านะจ๊ะ ซื้อ300 บาทส่งฟรีจ้ะ ซื้อของในตะกร้าเลยจ้ะ ขอบคุณหอมศีลมากเลยแม่หอมศีลกับไปหอมศีลนะ ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ไปดำเนินการเรื่อง มูลนิธิให้ อนุโมทนาด้วยขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน ฝากซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้ะ เจนกำลังโฟนอินโหนกระแส เดี๋ยวกูค่อยไปดูย้อนหลังว่าเรื่องอะไร คอกูเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยว่ะ แย่เหมือนเดิมเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวครบ7 วันกูว่าครบ12 วันนี่มัน2 สัปดาห์หมอให้กินยากูว่าเดี๋ยวกูได้กลับไปหาหมออีก หมอบอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นต้องไปหาหมอถ้าดีขึ้นไม่ต้องไป มันไม่ดีขึ้น